สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง สามสาวดาวซิ่งนะคะ สวัสดี FC ที่ ติดตามชมช่องสามสาวอยู่นะคะ ก็ พี่จอยก็ เตรียมตัวนะคะ จะไปตัดหญ้าก็คือ ตัดหญ้า อยู่ใกล้ๆสามสาวใช่ไหมหญ้าที่พอที่จะได้ตัดนะตอนนี้นะคะตามนี้เลย ตามละแวกข้างๆริม เป็นแดนค่ะ เนี่ยค่ะบริเวณแต่ไม่เยอะเท่าไหร่ ก็สาเหตุที่ไปตัดนะคะ ก็เนื่องจากว่าสับปะรดที่อยู่กองข้างๆพี่จอยนี่ค่ะ ก็อาจจะได้กินเย็นนี้ กว่าสับปะรด จะมานะคะ ก็ประมาณวันจันทร์ นี่ก็วัน ศุกร์ เสาร์อาทิตย์จันทร์โอ้ ก็หลายวันอยู่นะคะ ก็พี่จอยก็จะ เหลือตัวเองนะคะ ก็มาไม่ยอมให้สามสาวอดแน่นอนค่ะ วันนี้ก็มาด้วยมีดอิโต้เล่มใหญ่นะคะ เดี๋ยวไปดูพี่จอยตัดหญ้าเลยค่ะ
นี่นะคะ ควานจอยก็จะตัดหญ้าให้สามสาวไปกินนะคะ วันนี้ ก็พอมีหญ้า ให้ได้กินอยู่นะคะ เป็น หญ้าของอานะคะ ที่แกปลูกไว้ให้พังน้ำฝนนะคะ แต่วันนี้พังน้ำฝนไม่อยู่นะคะ อาจจะได้ไปร่วมงานช้างหรือเปล่านะคะ วันนี้ส่วนสามสาวนะคะ ก็ไม่ได้ไปงานช้างนะคะ ก็อยู่กับ พี่ดอยนะคะ แล้วก็พี่นพแล้วก็แก้วตานะคะ วันนี้นี่สามสาวก็มี เพื่อนบ้านอยู่นะคะ ที่ไม่ได้ไปร่วมงานช้างนะคะ แล้วก็ยังมีแม่ไพบูลย์แล้วก็ ชื่นใจนะคะ ที่ไม่ได้ไปร่วมงานช้างนะคะ ก็ไม่เหงานะคะ สามสาวก็มีเพื่อนรอบๆข้างอยู่กันหลายเชือกเลยทีเดียวนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นๆนะคะ ของช่วงฤดูหนาวนะคะ ก็จะมืดเร็วหน่อยเนาะ แค่เวลาประมาณสัก 5-6 โมงพระอาทิตย์ก็ตกแล้วนะคะ นี่ ส่วนควานจอยนะคะ ก็จะทำหน้าที่ตัด หญ้าให้ช้างนะคะ ถามว่าวันนี้ได้กินหญ้าแล้วพรุ่งนี้ถ้าสามสาวไม่มี อาหารอยู่ตรงนี้สามสาวจะกินอะไร ก็อาจจะ พาพี่จอยนะคะ ควานจอยอาจจะไปตัด ต้นไม้นะคะ ที่สามารถให้ช้างกินได้นะคะ เอามาให้สามสาวได้กินก่อนนะคะ รอกว่าต้นสับปะรดจะมานะคะ ถ้าตัดหญ้ารอบนี้นะคะ ที่หญ้ากำลังโตสวย อีกนานเลยนะคะ ที่หญ้าจะโต ทัน ช้างได้กินนะคะ เพราะว่าก็จะเข้าช่วง ที่ไม่มีฝนแล้วนะคะ หญ้าก็จะโตช้านิดนึง
คอมมิวนิสต์ก็เอาหมดเลย
เอาหมดเลย
คอมมิวนิสต์ก็ช้างก็กินนะคะคอมมิวนิสต์
สู้ๆ จะยืนถ่ายคลิปให้กำลังใจนะคะ
โอ้หญ้านี้อ่อนมากเลย นี่
แสดงว่าเพิ่งเกิดเพราะว่าอยู่ใกล้น้ำ
น้ำทิพย์น่าจะชอบ
แล้วหญ้าที่มีดอกๆอ่ะ ช้างกินไหมปะ
อันไหนฮะไอ้
ที่ดอกๆ
คอมมิวนิสต์ไง
กินไหม
กิน
นี่นะคะ เราก็จะตัดหญ้าบริเวณรอบๆนี้ให้สามสาวได้กินไปก่อนนะคะ ก็หญ้าค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ ว่าไงคะ น้ำค้าง เจ้าน้ำค้างจอมพลังของเรานะคะ สงสัยคงจะหนีเที่ยวไม่ได้แล้วนะคะ เพราะเจ้าน้ำค้างนี่นะคะได้ โซ่เส้นใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมแล้วนะคะ นี่ ตรงเจ้าน้ำทิพย์นี่ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินพอดีเลยนะคะ หนู ส่องตาเจ้าน้ำทิพย์เลยนะคะ ต้องหันหน้ามาทางนี้ หรือไม่ก็คิดถึงแม่กับ พี่สาวนะคะ เจ้าน้ำทิพย์ วันนี้ให้เจ้าน้ำทิพย์ยืนอยู่ในโรง หนึ่งเชือกนะคะ เพราะเนื่องจากเจ้าน้ำทิพย์ ท้องเสียนะคะ เนื่องจากจะว่า กำลังจะ แตกสาวนะคะ เจ้าน้ำทิพย์ก็เลยมีอาการเหมือนถ่ายท้องเหลวนะคะ ก็เลยต้องให้อยู่ในโรงหนึ่งเชือกนะคะ
เอา เอา มาออกมา สวัสดีก่อนขอบคุณค่ะก่อนขากล้วยขากล้วยด้วยขอบคุณค่ะขากล้วย
เอ้ย
เอ้ ย ขากล้วยก่อน กินไหม กินไหมคะ
กินค่ะ
คือเจ้าน้ำทิพย์ขอมาก
ดูเจ้าน้ำทิพย์
ขอมาก
หอมมากนะคะ กำลังจะออกไปให้เจ้าน้ำทิพย์ สายโยกของเรานะคะ
คำใหญ่แท้ กินคำใหญ่เลยเจ้าน้ำทิพย์อ่ะ
ก็ พอมีหญ้าให้ได้ตัดอยู่นะคะ กว่ารถสับปะรดจะมาเนาะ ตรงข้างๆไอ้ รั้วของบัวบานก็พอมี หญ้าอยู่นะคะ
กินคำใหญ่แท้ ค่อยๆกินลูกค่อยๆกิน
นี่นะคะ สาเหตุที่เจ้าน้ำทิพย์ต้องมาอยู่ในโรง
ตัวเดียว
ตัวเดียวนะคะ นี่ ก็คือเจ้าน้ำทิพย์ถ่ายท้องนะคะ เดี๋ยวพี่จอยก็จะไปเอาปูนขาวมาโรยรอบๆบริเวณที่เจ้าน้ำทิพย์อยู่นะคะ นี่ก็จะเป็นของแม่ละอองดาวนะคะ อีกหนึ่งเชือกที่จะได้กินหญ้านะคะ
เอามาโอ้ย
ทำไมน้ำมันตกอาบแก้มนะคะ
โอ้น้ำมัน
ดูไม่ดาวตกมันนะคะ
อะไรไหลแรงแท้ นี่นะคะลักษณะ ช้างที่สมบูรณ์ เวลาท้อง ก็ขมับจะหลั่งน้ำมันออกมา สวัสดีบนพึ่งสวยๆ เดี๋ยวก็ควานจอยก็จะไปตัดให้เยอะได้เยอะพอสมควรนะคะที่จะให้แม่รองดาว ได้กินอิ่มนะคะเย็นนี้ พรุ่งนี้ก็คงจะออกตัดแต่เช้านะคะเพราะว่า3ตัวก็ต้องการ หญ้าเยอะ พี่จอยก็ฝากติดตามช่องนะคะสามสาวดาวซิ่ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ช่องการเตือนด้วยนะคะเพื่อที่จะชมคลิป สามสาวคลิปใหม่ๆนะคะก็วันนี้ก็ ไม่ใช่วันนี้ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องสามสาวดาวซิ่งด้วยนะคะ